ท่านครับ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ใจเย็นครับท่าน เฮ้ยทุกคน อยู่ดีเนี่ยก็ ผมว่าไม่ใช่ท่านที่ผมเนี่ยได้มานะ ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน ใจเย็นครับท่าน ท่านคือใครเนี่ย ไป ใจเย็นครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LAK นะ ก็ทุกคนนะครับ ก็เมื่อคืนเนี่ยคือผมเนี่ยเดินทางมาหาคนเมืองลับแลตรงนี้เลยนะ ก็ไม่รู้เทียนเนี่ยหายหมดเลย เหมือนว่าเทียนเนี่ยจะสำคัญมาก นี่นะ ท่านเนี่ยได้เก็บเทียนไปหมดเลยนะ เจอไหม มันไม่ได้หมดไปเองนะเทียนเนี่ย แต่คือมีร่องรอยการเก็บไป แล้วก็ธูปรอยธูปเจอไหม คือแบบหมดเลยนะธูปเนี่ย คือเมื่อคืนเนี่ยท่านเนี่ยได้ทำพิธีอะไรบางอย่างนะ นี่ตรงนี้เลยทำพิธีตรงนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะผมเนี่ยจะเดินทางไปข้างบนนู่นเลยนะ ตรงที่ท่านเนี่ย ตรงที่ผมเนี่ยได้เจอท่านกับต้นกล้านะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เจอหรือเปล่า เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลุ้นกันเลย นี่นะ เดี๋ยวจะไปถามเขาด้วยว่าที่พิธีกรรมที่เขาได้ทำเมื่อคืนเนี่ย มันคืออะไรนะ ผมเนี่ยจะลองไปถามดู โอเค เดี๋ยวขอตัวเดินทางไปหาท่านกัน เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมเนี่ยนะ ไปกัน โอเคนะทุกคนตอนนี้คือผมเนี่ยเดินทางมาถึงตรงที่ผมเนี่ยเจอคนเมืองลับแลแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ย เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไหม ดังมาก เหมือนเสียงคนเดินอยู่นะ เมื่อกี้ได้ยินปะแล้วผมบอกเลย ตรงเนี้ยผมขึ้นมาสองสามรอบผมก็เจอท่านนะ แล้วผมเนี่ยไม่ได้ตกไปตรงประตูนั้นแล้วนะทุกคน ไม่ได้ไปตรงประตูนั้นเลย เหมือนว่าประตูเนี่ยมันจะมีหลายแห่งมาก เยอะจริงๆ ฟังเสียงนะ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะ ดังไปหมดทั่วป่าเลย จะเจอท่านหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนเบาๆนะ เหมือนจะมีใครไม่รู้ยืนอยู่ตรงนั้น เจอไหม เฮ้ย ใครไม่รู้นะ ถือมีดเล่มเบ้อเร่อเลย เฮ้ย คนเมือง ใช่ท่านหรือเปล่า ทำไมวันนี้มาแบบถือมีดด้วยอ่ะ น่ากลัวมาก น่ากลัวมากเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปดูใกล้ๆ ท่านครับ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ ใจเย็นครับท่าน เฮ้ยทุกคน อยู่ดีเนี่ยก็ ผมว่าไม่ใช่ ท่านที่ผมเนี่ยได้มานะ ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน
เฮ้ย
ใจเย็นครับท่าน ท่านคือใครเนี่ย ทำไมมาอยู่ตรงประตูเมืองลับแลได้ครับ หุยถือมีดเล่มเบลเลอร์เลย เฮ้ย ทุกคน เจอไหม แล้วตัวเขาเนี่ยสูงใหญ่นะ เผื่อๆไปใกล้เนี่ยตัวผมเล็กเลยอะ สูงใหญ่มาก ดูดีดิ เฮ้ย ท่านครับ ผมมาดีนะ เจอ ท่านคนที่เข้าออกประตูฝั่งนี้บ่อยไหมครับ เฮ้ย มีดเล่มเบลเลอร์เลยทุกคน ต้องระวังนะ เหมือนว่า ท่านคนนี้ไม่รู้จักผมด้วย แล้วถือมีดดูดิ น่ากลัวมาก
ไป
ใจเย็นครับ ใจเย็นครับท่าน ผมมาดีนะครับ คือผมมีเรื่องจะคุยกับ คนเมืองลับแลคนนั้นครับ น่ากลัวมากทุกคน
ไป
เฮ้ย เขาพูดไทยเลยนะ ดังมาก ตะโกนไล่เลยอะ เฮ้ยดังมากเลย แล้วเขาเนี่ยสูงใหญ่นะ เดี๋ยวถ้าเขาวิ่งมาเนี่ยผมก็จะวิ่งนะทุกคน แต่ตอนนี้ผมอยากถ่ายให้ทุกคนเนี่ยได้ดูก่อนนะ ว่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมมาดีนะผมเป็นคนดีนะซึ่งไม่ได้มาขโมยทองอะไรเลย ผมเป็นคนที่ดูแลประตูนี้อยู่นะครับ เหมือนว่าเขาจะเฝ้าประตูอย่างดีเลยนะ น่าจะเป็นประตูใหม่นะทุกคน ประตูใหม่มากเลยเพราะว่า ท่านเนี่ยได้ ทำแบบว่าดีเลยนะ ตรงนี้ แล้วเอาคนเนี่ยมาเฝ้าด้วยนะ ไป ใจเย็นครับ แวบ ตะโกนทีเนี่ยขนลุกเลยนะ ตะโกนดังมาก ทุกคน เจอไหม เหมือนว่าเขาเนี่ยจะมาเฝ้าประตูจริงๆแต่ผมเนี่ยจะไม่ขอไปใกล้นะ จะไม่ขอไปยุ่งกับหน้าประตูอะไรตรงนั้น เหมือนว่าท่านคนเมืองลับแลคนนั้นเนี่ย จะให้นักรบออกมาเฝ้าหรือเปล่าเพราะว่าผมเนี่ยได้ยินข่าวว่านักรบเนี่ยข้างคนข้างในนักรบเนี่ยเยอะมาก แล้วถือมีดเนี่ยเล่มใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ เหมือนกับท่านคนนี้เลยถือมีดเล่มใหญ่มาก เหมือนว่าท่านเนี่ยจะเป็นนักรบเหมือนกันนะ ไปดู ดูดิ เจอมีดไหม เล่มใหญ่จริงๆ ท่านครับ โน่นะ ท่านเนี่ยตะโกนแบบไล่ให้ไปเลยนะพูดภาษาไทยเลย เหมือนว่าจะ ห่วงแบบว่ากลัวคนเนี่ยจะมาเข้าประตูนะแล้วผมเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่ จะพยายามเข้าไปขโมยทองอะไรอย่างไงนะ ต้องคุยกับท่านไม่ให้รู้เรื่องนะ เฮ้ย ใจเย็นนะครับท่าน โยทั้งโยล่ะฮะ ชี้มีดใส่ผมใจ ดูดิ เสียงมันดุมากแล้วก็ ร่างกายเนี่ยกำยำเลยนะตัวใหญ่มากเลย เชื่อไหม เฮ้ย น่ากลัวมาก เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ตั้งกล้องไว้แล้วก็หนีไปไกลๆนะ ไป ทุกคนเหมือนว่าท่านเนี่ยจะ ดุมากเลยคนเนี้ย จะคุมประตูแบบว่าอย่างดีเลยนะ คุมแบบประตูอย่างดีเลยไม่ให้ใครเนี่ยได้เข้าไปง่ายๆนะ เชื่อไหม แล้วผมเนี่ยก็มาผมเนี่ยก็เจอท่านเนี่ยเดินไปเดินมาหามองอะไรสักอย่าง น่าจะมีคนเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปกันเยอะนะจึงต้องมีนักรบคนเมืองลับแลเนี่ยมาเฝ้าแบบนี้แหละ ผมว่า แล้วดูมีดที่เล่มเบ้อเร่อเลยนะ ผมเนี่ยก็ไม่กล้าสู้ด้วยหรอกนะ น่ากลัวมาก เดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วก็ ให้ท่านเนี่ยได้สบายใจนะโอเคทุกคนผมเนี่ยขอเตือนเดินลงไปก่อนแอบตั้งกล้องไว้นะ ไป ทุกคน เฮ้ย เหมือนเมื่อกี้นะ ผมเนี่ย ได้แอบดูอยู่สักพัก ท่านเนี่ย เหมือนจะเข้าไปด้านในเลยนะ เข้าไปข้างในเลย ไม่รู้ว่า หายเข้าไปแบบเดิมเลยนะ ผมว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นประตูทางเข้าใหม่จริงๆอ่ะ นี่นะ ทางนี้เลย เฮ้ย แบบ เป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก แล้วเมื่อกี้นะครับ ท่านเนี่ยได้เดิน วนอยู่แถวๆนี้นะ วนอยู่แถวๆนี้เลย แล้วก็เดินหายไปตรงนี้ เฮ้ย เหมือนว่า จะเป็นนักรบ คนเมืองลับแลนะที่คอยเฝ้าประตูไม่ให้คนเนี่ยเดินผ่านมาง่ายๆหรือเข้าไปในเมืองง่ายๆนะ เหมือนผมเนี่ยจะคุยเจรจาเขาแต่ไม่ฟังนะเหมือนว่า คนที่เป็นใหญ่ในนั้นเนี่ยเหมือน จะกำชัดไว้อย่างดีเลยว่า อย่าให้ใครเนี่ยเข้ามาเด็ดขาดนะผมว่า แล้วตรงนี้เป็นที่โล่งเลยนะ เนี่ย เฮ้ย มีธูปด้วยอ่ะทุกคน เจอไหม เหมือนว่าธูปเนี่ยจะเต็มทั่วป่านี่เลย เจอปะ เหมือนว่าท่านเนี่ยจะอยู่มานานแล้วนะตรงเนี้ย แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นเพิงหิน ผมเนี่ยไม่เคยไปดูเลยนะ เดี๋ยวจะลองไปดูก่อน ไป ไปลุ้นด้วยกันว่า หินเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะ อ๋อมันเป็นหินแบบก้อนใหญ่เลยนะทุกคน เพิงหินแบบก้อนใหญ่เลย แล้วดู มีธูปอยู่ด้วยเจอไหม นี่เลย คือผมเนี่ย นั่งแอบอยู่ไกลๆนะ แต่เหมือนว่าท่านเนี่ยจะรู้แล้วก็ตะโกนอยู่รอบหนึ่งนะ ผมเนี่ยก็ลงไปข้างล่างอีกแล้วก็ขึ้นมาอีกทีเนี่ยเหมือนว่าท่านเนี่ยกำลังจะเดินหายไปเลย แบบเดินหายไปตรงนี้เลยนะ ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยมันจะเห็นหรือเปล่าแต่อยากให้เห็นนะทุกคนเนี่ยจะได้ดูกันด้วย หายไปตรงนี้เลย ต่อหน้าต่อตาเลยนะ เหมือนว่าประตูฝั่งนู้นนะครับเหมือนคนเนี่ยจะเข้าไปกวนเยอะเกินนะท่านก็เลยเปิดประตูใหม่นะเหมือนว่าเมื่อคืนเนี่ยเป็นพิธีกรรมแบบว่าเปิดประตูใหม่นะผมว่าถ้าใครยังไม่ได้ไปดูเนี่ยคือพลาดเลยนะทุกคน ท่านเนี่ยน่าจะเปิด ประตูนะ เป็นพิธีกรรมเปิดประตูนะ นี่ แต่อย่าให้ใครรู้เยอะนะเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายกับพวกเขานะ ตรงนี้เลย เฮ้ยแบบน่าทึ่งมาก โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางลงไปด้านล่างก่อนแล้วกัน ก็ขอตัวกลับก่อนนั่นแหละทุกคนเพราะว่าเหมือนว่าท่านเนี่ยจะกลับไปแล้วด้วย ไป ขอตัวเดินทางกลับก่อนนะ ก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า โอเคครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยไปกัน